ต่อไปท่านปริญญา วงษ์เชิดขวัญครับขอเรียนเชิญครับ
ครับครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญ สมาชิกวุฒิสภาด้านการศึกษาจากจังหวัดสมุทรสาครครับ ผมขอสงวนคำแปรยติไว้นะครับในส่วนของการตั้งคณะอนุกรรมาธิการ โดยไม่จำกัดจำนวนนะครับเพราะประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือเมื่อกี้เราลงความคิดเห็นไปแล้วว่าเราก็คงอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคณะหลายๆคณะได้ถูกรวมกันมาเป็นคณะที่ค่อนข้างใหญ่ กันอย่างเต็มตัวนะครับ แต่เราเห็นได้เลยครับจากประสบการณ์ทางการเมืองที่ผ่านๆมาครับเราจะเห็นเลยครับว่า คณะอนุกรรมาธิการเนี่ยเป็นคณะที่ทำงานจริงเป็นคนที่ทำงานอย่างจริงจังนะครับและเข้มข้นอย่างแท้จริงนะครับส่วนคณะใหญ่อาจจะมีการประชุมข้อมูลรวบรวมข้อมูลมาแต่ถามว่าความสำคัญจริงๆของการทำงานเนี่ยอยู่ที่คณะอนุกรรมาธิการอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนการช่วยเหลือประชาชนอย่างชัดเจนหรือการรับข้อร้องเรียนมาหรือว่าเอามาชี้แจง ให้เพื่อนในวุฒิสภาได้ฟังครับว่า จะส่งต่อให้กับทางรัฐบาลต่างๆนะครับก็คือ ในส่วนของอนุกรรมาธิการนี้เองเป็นส่วนสำคัญผมเลยมีความเห็นครับว่าเมื่อเรารวมใหญ่แล้ว เราควรจะไม่จำกัดนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราจำกัดอยู่ตามข้อแบบเดิมที่ไม่เกิน สามคณะ เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันน้อยมากครับทำให้การทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะมันใหญ่แล้วคนที่จะต้องเอาเนื้อหาประเด็นข้อมูลสำคัญมาช่วยแก้ไขแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับค่อนข้างจะ มีเวลาจำกัดนะครับจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยพอในการตั้งคณะอนุกรรมาธิการเกิดขึ้นมาในกระบวนการของอนุกรรมาธิการเนี่ยมันสามารถตั้งบุคคลภายนอกมาเป็นคณะมาเป็นอนุได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเงี้ยครับเราจะสะท้อนแห่งความเป็นจริงของการทำงานของพวกเราครับว่าเราเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ที่พร้อมที่จะพัฒนาหรือว่าจะช่วยทำให้ประชาชนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของแต่ละด้านของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับก็อยากเรียนท่านพี่น้องสมาชิกวุฒิสภาทุกๆท่านนะครับว่าอยากให้ช่วยลงเห็นด้วยสักเรื่องหนึ่งได้ไหม ไม่เคยได้สักเรื่องเลยครับ แต่ครั้งนี้ขอสักอันนึงนะครับ ก็ ขอแนะนำสมาชิกวุฒิสภาเหมือนทุกท่านนะครับว่าได้โปรดเถอะครับเห็นด้วยกับผมสักครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ